อนาคตของประเทศเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการศึกษานี่แหละครับ แต่คำถามก็คือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ในเมื่อระบบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันดูเหมือนจะตามโลกไม่ทันแล้ว แนวคิดของดร Tuang Untachai บอกไว้น่าสนใจมากเลยครับว่า ทางรอดเดียวของชาติเรา คือการปฏิวัติห้องเรียน และมันต้องเริ่มเดี๋ยวนี้เลย คือตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่า โลกเรากำลังเปลี่ยนไปแบบเร็วมากๆเลยนะครับ ด้วยคลื่นของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ถาโถมเข้ามา เริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดอย่าง เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์นี่แหละครับ เราเห็นกันบ่อยขึ้นทุกวันๆ แล้วมันก็กำลังจะเข้ามาเอ่อทำงานแทนที่คนในหลาย ๆ ส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นในโรงงานผลิตสินค้า การขนส่ง ไปจนถึงงานบริการที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็ยังมีเทคโนโลยีที่ล้ำไปกว่านั้นอีก อย่าง quantum computing ซึ่งเจ้านี่มีพลังการประมวลผลที่โอ้โห สูงกว่าคอมพิวเตอร์ทั่วไปแบบมหาศาลเลย แล้วมันก็กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลไปแบบสิ้นเชิงเลยล่ะค่ะ และยังไม่หมดครับ ยังมีอีกด้านหนึ่งคือเทคโนโลยีชีวภาพ อย่างเช่น การตัดต่อยีน ที่กำลังจะมาเปลี่ยนนิยามของการแพทย์ แล้วก็การเกษตรไปตลอดกาลเลย เอาล่ะครับ การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ แต่มันคือการพลิกโฉมโลกครั้งใหญ่ ที่ไม่ว่าใครหรืออุตสาหกรรมไหน ก็หนีไม่พ้นแน่นอนคำว่า disruption เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยนะครับ แต่มันคือการโค่นล้ม คือการทำลายล้างวิถีแบบเดิมๆ จนหมดสิ้นไปเลย ตั้งแต่วิธีที่เราสื่อสารกัน ไปจนถึงรูปแบบของสงครามเลยทีเดียว สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เราเห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ เรากำลังเปลี่ยนจากโลกยุคเก่า ที่เราต้องไปค้นหาความรู้จากแหล่งต่างๆ ลองนึกถึงฟิล์มถ่ายรูปสิครับ ไปสู่ยุคที่เทคโนโลยีอย่าง ChatGPT เนี่ยสามารถให้คำตอบกับเราได้แทบจะในพริบตาเดียวเลย และนี่แหละครับ คือจุดที่มันเป็นหัวใจของปัญหาเลย ในขณะที่โลกทั้งใบกำลังก้าวกระโดดไปข้างหน้าแบบไม่หยุดยั้ง ระบบการศึกษาของไทยเรากลับยังคงเหมือนกับย่ำอยู่กับที่ เหมือนติดอยู่ในอดีตยังไงอย่างนั้นเลย ดรตวงได้ให้คำเปรียบเทียบที่ทรงพลังมาก ๆ เลยแหละครับ ท่านบอกว่า หลักสูตรก็เหมือนยาหมดอายุ คือมันหมายความว่าสิ่งที่เราสอนกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันใช้ไม่ได้ผลแล้ว มันไม่สามารถใช้รักษาหรือแก้ปัญหาของโลกยุคปัจจุบันได้อีกต่อไปแล้วครับ ในตารางนี้จะเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่าง ความขัดแย้ง ระหว่างการศึกษาโลกเก่ากับโลกใหม่ได้ชัดเจนสุดๆเลยครับ คือระบบปัจจุบันของเราเนี่ย มันเน้นการเรียนแบบตั้งรับ นั่งฟัง ท่องจำ ทำตามคำสั่ง เรียนเพื่อให้ได้ใบปริญญามาหนึ่งใบ ซึ่งมันสวนทางกับโลกยุคใหม่โดยสิ้นเชิงเลย โลกที่ต้องการคนที่เรียนรู้เชิงรุก คนที่คิดนอกกรอบ คนที่ทำงานด้วยใจรัก และเรียนเพื่อเอาไปสร้างอาชีพได้จริง ๆ ปัญหาเหล่านี้มันสะท้อนความล้มเหลวที่สำคัญของระบบการศึกษาไทยเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการมุ่งเน้นแต่เรื่องการสอบ สอบโอเน็ตจนลืมมองไปว่าโลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว หรือการที่ห้องเรียนสอนวิชาที่พอเรียนจบไปแล้ว อ้าว ไม่ได้ใช้ในชีวิตจริงเลย แล้วพวกทักษะชีวิตที่จำเป็นจริง ๆ อย่างการจัดการเรื่องเงินเงินทองทอง การเสียภาษี กลับถูกละเลยไปหมดเลย สุดท้ายแล้วเด็กๆต้องเรียนถึง สิบเก้า ปี เพียงเพื่อจะออกมาหางานทำ การเรียนรู้มันเลยกลายเป็นแค่เครื่องมือเพื่อสอบให้ผ่าน ไม่ใช่เพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุขและประสบความสำเร็จ โอเค พอเราเห็นปัญหาชัดเจนขนาดนี้แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูทางออกกันบ้าง นั่นก็คือวิสัยทัศน์และปรัชญาใหม่ๆ ที่จะเตรียมผู้เรียนให้พร้อมสำหรับโลกอนาคตจริง ๆ ครับ นี่คือเสาหลักสำคัญของการศึกษายุคใหม่เลยครับ หนึ่ง. คือการเรียนรู้ที่ออกแบบมาเพื่อแต่ละคนเลย โดยใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วย สอง. คือแนวคิดที่ว่าเราต้องเรียนรู้กันไปตลอดชีวิต เพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วเหลือเกิน สาม. อันนี้สำคัญมาก เรียนเพื่อสร้างรายได้ คือเรียนแล้วต้องเอาไปทำมาหากินได้ และสุดท้ายคือการเรียนเพื่อค้นพบศักยภาพ ค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเองให้เจอ ภาพนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่โอ้โหพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ ห้องเรียนจะไม่ใช่ที่สำหรับมานั่งฟังครูบรรยายอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นเหมือนห้องทดลอง ให้ลงมือทำจริง ส่วนบทบาทของครูก็จะเปลี่ยนจากคนที่ยืนสอนอยู่หน้าชั้น มาเป็นคนที่คอยอำนวยความสะดวก คอยชี้แนะแนวทางหรือเป็น facilitator นั่นเองครับ แล้ววิธีการเรียนรู้มันก็จะยืดหยุ่น แล้วก็เชื่อมโยงกับโลกความเป็นจริงมากขึ้นเยอะเลยครับ ผู้เรียนสามารถออกแบบดีกรีของตัวเองได้เลย หรือเรียนที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม มีระบบที่เรียกว่า ธนาคารการเรียนรู้ คือเรียนไป พักไปทำงานหาประสบการณ์ แล้วก็กลับมาเรียนต่อได้ โดยที่ไม่ต้องเริ่มใหม่ ชุมชนรอบตัวก็กลายเป็นห้องเรียนได้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือมีพื้นที่ให้ล้มเหลวได้ เพราะการเรียนรู้จากความผิดพลาดเนี่ย มันคือบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนวิสัยทัศน์สวยหรูเหล่านี้ ให้กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ยังไง เอาล่ะครับ นี่คือพิมพ์เขียวที่เป็นรูปธรรมสำหรับการปฏิวัติการศึกษาของประเทศไทย แผนปฏิวัตินี้เขาแบ่งออกเป็น สาม ระยะนะครับ เริ่มจากระยะสั้น สิ่งที่ทำได้ทันทีเลยคือ ปฏิวัติสายอาชีวศึกษาและการศึกษานอกระบบก่อนเลยครับ เพื่อสร้างงานสร้างผู้ประกอบการให้เร็วที่สุด จากนั้นระยะกลาง คือต้องแก้กฎหมายครับ ผ่านพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่ เพื่อปรับปรุงหลักสูตร พัฒนาครู เอา เอ ไอ เข้ามาใช้ และสุดท้ายในระยะยาว เพื่อให้มันยั่งยืนคือ ต้องปรับโครงสร้างการบริหารจัดการทั้งหมด ให้มันคล่องตัว กระจายอำนาจออกไป แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยความต้องการของผู้เรียนจริง ๆ ไม่ใช่ระบบราชการแบบเดิมๆ และนี่คือข้อเสนอที่อาจจะฟังดูรุนแรงที่สุดเลยนะครับ นั่นคือต้องยุบกระทรวงศึกษาธิการเสีย ซึ่งมันสะท้อนแนวคิดที่ว่าปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันฝังรากลึกมันนานขนาดนี้ อาจจะต้องการการแก้ไขที่เด็ดขาด ถึงขั้นต้องรื้อแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย ทั้งหมดที่เล่ามานี้ก็นำเรากลับมาสู่หัวข้อหลักของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือการปฏิวัติการศึกษาครั้งนี้ มันเชื่อมโยงโดยตรงเลย กับการอยู่รอดและความเจริญรุ่งเรืองของชาติเรา หลักการพื้นฐานมันยังคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนครับ การศึกษาสร้างคนคนสร้างชาติ การลงทุนในศักยภาพของคนผ่านระบบการศึกษาแบบใหม่เนี่ย คือหนทางเดียวจริง ๆ ที่จะสร้างอนาคตที่แข็งแกร่งและยั่งยืนให้กับประเทศได้ และนี่คือตัวอย่างที่พิสูจน์แล้วว่ามันทำได้จริงนะครับ ไม่ใช่แค่ความฝัน หลายประเทศที่เคยผ่านวิกฤตมา ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหลังสงครามโลก เกาหลีใต้หลังสงครามเกาหลี สิงคโปร์ตอนที่แยกประเทศ หรือจีนในช่วงที่เปิดประเทศ ทุกประเทศเหล่านี้ใช้การปฏิรูปการศึกษา เป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาชาติ จนกลายเป็นผู้นำของโลกได้อย่างน่าทึ่งแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้ นี่คือเดิมพันที่สำคัญที่สุดของเราเลยครับ เพราะในยุคที่หุ่นยนต์กับ เอ ไอ เก่งขึ้นทุกวัน ข้อได้เปรียบเดียวที่มนุษย์เรามีเหนือกว่า ก็คือความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ ซึ่งทักษะเหล่านี้จะถูกปลูกฝังและหล่อเลี้ยงขึ้นมาได้ ก็ต่อเมื่อเรามีระบบการศึกษาที่ถูกต้องเท่านั้น เพื่อที่เราจะสร้างหุ่นยนต์มาช่วยสร้างมูลค่าให้กับชาติได้ ไม่ใช่ให้หุ่นยนต์มาแทนที่เรา สุดท้ายนี้มันจึงเหลือเพียงคำถามสำคัญที่ท้าทายให้เราทุกคนต้องขบคิดนะคะว่า แล้วระบบการศึกษาของประเทศไทยจะเลือกเดินทางไปในทิศทางไหน เพราะทางเลือกและทางรอดของประเทศ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราในวันนี้จริง ๆ ค่ะ